1 ปีหลังจากวันที่ 7 ตุลาคมผลกระทบของสงครามปรากฏให้เห็นทั่วทุกแห่งในอิสราเอล ที่ชายหาดในเทลอาวีฟประชาชนเดินไปมาพร้อมกับปืนไรเฟิลจู่โจมสะพายไว้ที่ไหล่ พวกเขาเป็นทหารสำรองนับตั้งแต่ความขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสเริ่มต้นขึ้นมีทหารสำรองถึง 360,000 นายถูกเรียกตัว นับเป็นการระดมพลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปีในอพาร์ตเมนต์เล็กๆใจกลางเมือง ชายคนหนึ่งกำลังเตรียมตัวกลับไปยังแนวหน้า เยฮูดาวัย 37 ปีไม่ใช่ทหารอาชีพแต่เป็นผู้จัดการชุมชนกระนั้น เขาได้ใช้เวลา 120 วันในฉนวนกาซาแล้ว ฉันกลัวไหมไม่ใช่แค่กลัวฉันหวาดกลัวสุดขีดสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากทำคือการสู้รบ ฉันไม่ใช่ไวกิ้งฉันไม่ได้ตื่นเช้ามาแล้วคิดว่าเฮ้ไปทำสงครามกันเถอะ คืนนี้เขาจะกลับไปร่วมหน่วยของเขาที่รับผิดชอบในการส่งเสบียงให้กองกำลังที่ถูกส่งไปรบ นี่คือแบตเตอรี่สำรองใช้ตอนขับรถฮัมวี เขายังเก็บของที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ไว้ในกระเป๋าเช่นหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ที่ไว้อาลัยให้ทหารอิสราเอลที่เสียชีวิต วันอันเลวร้ายวันหนึ่งฉันคิดว่าใช่เลยเด็กๆ21 คนพวกเขาเป็นคนดี นับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นเยฮูดาได้บันทึกภาพการเดินทางของเขาในซากปรักหักพังของกาซา วิดีโอนี้ถ่ายเมื่อปลายเดือนตุลาคม 2023 เพียง2 วันหลังจากการรุกทางบกเริ่มต้น ไม่ว่ายังไงแม้มันจะน่าเศร้าเราก็ร้องเพลงและยิ้มต่อไป มันดูบ้าๆหน่อย1 ปีต่อมาและเมื่อความขัดแย้งนี้มีรายงานว่าฆ่าชีวิตผู้คนในกาซาไปกว่า 40,000 คน เยฮูดายังคงเชื่อมั่นในความจำเป็นของการรุก บางครั้งฉันได้ยินตัวเลข 30 40 20 10 ฉันรู้สึกแย่เมื่อได้ยินตัวเลขเหล่านี้จริงๆนะ ฉันไม่ได้ฉลองเมื่อได้ยินว่าคนอื่นต้องทนทุกสงครามคงไม่เริ่มต้นหรือมันจะจบลงถ้าไม่มีสถานการณ์บ้าๆเรื่องตัวประกัน ถึงแม้ทหารจะยินดีปกป้องกองทัพและประเทศของเขาด้วยทุกวิถีทางเขาก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกได้ ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมเมื่อเขาไม่ได้อยู่แนวหน้าเยฮูดาเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ซึ่งเขาเคยสนับสนุนอย่างเต็มที่มาเป็นเวลานาน ฉันเคยแจกใบปลิวของเนทันยาฮูในราโมทในเยรูซาเล็ม ตอนที่ฉันอายุ 11 ปีฉันคิดว่าสิ่งที่เขาควรทำคืออยู่ต่อ ฉันทำผิดพลาดภายใต้ความรับผิดชอบของฉันวันที่ 7 ตุลาคมเกิดขึ้น ฉันจะถอยออกมาเช่นเดียวกับเขาทหารจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาล เขาเพิ่งเข้าร่วมกลุ่ม Brothers and Sisters in Arms ฉันต้องการเสื้อขนาดกลางหรือดังองค์กรของทหารที่ต่อต้านเบนจามินเนทันยาฮู ผู้นำของพวกเขารอนเชิฟเป็นพันโทเกษียณจากหน่วยพิเศษ รัฐบาลนี้ทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเท่านั้นและเราเข้าใจว่าเพื่อสร้างอิสราเอลใหม่หลังจาก หายนะอันน่าสะเทือนใจรัฐบาลนี้ต้องออกไปเช่นเดียวกับเยฮูดาและรอน ประชาชนเกือบ 100,000 คนรวมตัวกันทุกวันเสาร์เพื่อแสดงความโกรธและเรียกร้องให้เบนจามินเนทันยาฮูลาออก ในหมู่พวกเขามีญาติของตัวประกันที่ถูกจับในกาซามานาน1 ปี ตัวแทนจากสังคมอิสราเอลที่หลากหลายปรากฏตัวนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายเหล่านี้เดินขบวนต่อต้านรัฐบาลมาหลายปี ซาราอายุ 28 ปีอยู่ที่นี่คืนนี้เพื่อให้เสียงของเธอถูกได้ยิน เธอกำลังจะพยายามปิดถนนมอเตอร์เวย์กับผู้ประท้วงคนอื่นๆ พวกเขาถูกตำรวจผลักดันกลับ คุณเห็นได้จากการประท้วงผู้คนรู้สึกอ่อนแอ เพราะเราบอบช้ำและกลัว ตอนนี้เราค่อนข้างไม่มั่นคง แต่เพื่อชาวปาเลสไตน์ด้วยรัฐบาลนี้ไม่สนใจพวกเขาเลย เหมือนกับที่ฮามาสไม่สนใจ พวกเขามันเหมือนกับว่าเราทั้งคู่มีปัญหาเรื่องผู้นำที่แย่มาก ภาพแห่งความโกรธเหล่านี้กลายเป็นเรื่องปกติในอิสราเอลและประเทศนี้กำลังแตกแยกมากขึ้น วันที่ 7 ตุลาคม 2023 อิสราเอลตกอยู่ในความสยดสยองมีผู้เสียชีวิต 1,200 คนและถูกจับกุมกว่า 250 คนโดยกลุ่มฮามาสเพื่อตอบโต้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเปิดฉากโจมตีในฉนวนกาซาแต่ถึงแม้อิสราเอลไม่ได้เริ่มสงครามนี้อิสราเอลจะจบมัน1 ปีต่อมาสงครามนี้มีรายงานว่าฆ่าชีวิตไป 40,000 คนในเขตปาเลสไตน์ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนอิสราเอลยังเปิดแนวหน้าที่2ทางตอนเหนือและกำลังโจมตีในเลบานอนต่อกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในอิสราเอลประชากรได้รับความบอบช้ำรอคอยข่าวเกี่ยวกับชะตากรรมของตัวประกันอย่างใจจดใจจ่อนี่คือเวลาที่ดีที่สุดในการปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้การก่อการร้ายได้สั่นคลอนหนึ่งในหลักฐานของประเทศ คือการรับประกันความปลอดภัยของชาวยิวรัฐบาลของฉันปฏิเสธเราหลายอย่างพวกเขาไม่พร้อมชาวอิสราเอลกว่าครึ่งเชื่อว่าเบนจามินเนทันยาฮูจัดการสงครามนี้ไม่ถูกต้อง แต่นายกรัฐมนตรีสามารถอยู่ในอำนาจได้ด้วยพันธมิตรที่เขาสร้างกับกลุ่มขวาจัดศาสนา เป้าหมายของรัฐมนตรีบางคนคือการผนวกดินแดนปาเลสไตน์ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ 7 การตั้งถิ่นฐานในเวสต์แบงก์เพิ่มความเข้มข้น ผู้ตั้งถิ่นฐานหัวรุนแรงกำลังยึดพื้นที่เกษตรของปาเลสไตน์ในกรณีที่หายากอามิชาฟตกลงให้เราเห็นที่ตั้งถิ่นฐานที่ผิดกฎหมายของเขา ในภูมิภาคนี้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ตั้งถิ่นฐานหัวรุนแรงเพิ่มการโจมตีเพื่อขับไล่ชาวปาเลสไตน์แต่ทั่วทั้งประเทศหลายคนวิจารณ์นโยบายของเบนจามินเนทันยาฮูและเสนอทางเลือก รัฐบาลนี้เต็มไปด้วยตัวเลขที่ขาดความรับผิดชอบพวกเขาบ้าโดยสิ้นเชิง การเดินทางสู่อิสราเอลประเทศที่รวมกันด้วยความโศกเศร้าแต่แตกแยกด้วยสงครามรีสอร์ทชายทะเลที่เคยเป็นที่นิยมบริเวณทะเลเดดซีถูกทิ้งร้างโดยนักท่องเที่ยว รีสอร์ทหรูเหล่านี้ไม่ได้ต้อนรับแขกที่ร่ำรวยอีกต่อไปในปีที่ผ่านมา พวกเขากลายเป็นค่ายผู้ลี้ภัยในโรงแรมนี้ผู้รอดชีวิตจากคิบบุตเบเอลที่ซึ่งมีผู้เสียชีวิต 101 คนในวันที่ 7 ตุลาคมกำลังรอคอยการกลับบ้าน ทุกคืนวันศุกร์พวกเขารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองชับบัตวันพักผ่อนประจำสัปดาห์ซิโมนเป็นชาวฝรั่งเศสอิสราเอลเธอย้ายไปเบรีกับสามีของเธอโมเช 22 ปีก่อน ในปีที่ผ่านมาซิโมนและโมเชอาศัยอยู่ในห้องขนาด 20 ตารางเมตร ถูกเปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์ชั่วคราวที่จัดหาโดยรัฐบาลอิสราเอล ทั้งคู่รอคอยชะตากรรมของตัวประกันและการปล่อยตัวของพวกเขาด้วยความกังวล ชีวิตของพวกเขาถูกพักไว้ซึ่งซิโมนและโมเชหวังว่าจะเป็นเพียงชั่วคราว ถึงแม้จะมีบาดแผลทางใจทั้งคู่เริ่มกลับไปทำงานที่บ้าน 5 วันต่อสัปดาห์พร้อมกับผู้พลัดถิ่นอีก10 กว่าคนทั้งคู่เดินทาง2 ชั่วโมงไปยังเบเอรี ที่อยู่ห่างจากฉนวนกาซาเพียง4 กิโลเมตรกองทัพยังคงตรวจสอบผู้ที่เข้าหมู่บ้าน1 ปีต่อมารอยแผลของวันที่7 ตุลาคมยังคงปรากฏทั่วถนน บ้านเรือนเต็มไปด้วยรอยกระสุนถูกทำเครื่องหมายด้วยรอยจากการยิงจรวดหรือถูกเผาจนเป็นเถ้าถ่าน จากบ้าน350 หลังในเบเอรี120 หลังถูกทำลาย บ้านนี้เป็นของเพื่อนของซิโมนที่ถูกฆ่าโดยฮามาส อีกบ้านหนึ่งที่นั่นเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาก เพื่อนบ้านของเขาอยู่ที่นั่นแต่พวกเขาก็ฆ่าเขาเช่นกัน เราทุกคนรู้จักกันบนแต่ละบ้านมีภาพของเจ้าของที่ถูกฆ่า คุณอธิบายการฆ่าครอบครัวทั้งครอบครัวได้ไหม เมื่อเราไม่มีอะไรต่อต้านครอบครัวนี้ไม่ใช่ว่าพวกเขาทำอะไรร้ายต่อเรามันคือการฆ่าเพื่อฆ่า อาคารส่วนใหญ่กลายเป็นสถานที่รำลึกในคลินิกทันตกรรมเก่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่การโจมตี ผนังเป็นพยานถึงการต่อสู้ที่หนักหน่วงที่เกิดขึ้นที่นี่ มีผู้เสียชีวิต5 คนโดยฮามาสตั้งแต่นั้นมาญาติของพวกเขามาไว้อาลัย ลูกพี่ลูกน้องของชายคนนี้เป็นพยาบาลที่คลินิก ถึงแม้จะมีความสยดสยองเบเอรี่ก็ค่อยๆกลับมามีชีวิตคิบบุตเบเอรี่เป็นหมู่บ้านที่ทุกคนอยู่ร่วมกันในชุมชน ในห้องอาหารสมาชิกของคิบบุตเริ่มรับประทานอาหารด้วยกันอีกครั้ง และพวกเขาเริ่มทำงานที่โรงพิมพ์อีกครั้งโรงพิมพ์ที่สนับสนุนทั้งหมู่บ้าน เราอยู่ที่นี่และเราจะอยู่ที่นี่ เราจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่เคยคิบบุตที่มีแนวคิดฝ่ายซ้ายเป็นส่วนใหญ่เหล่านี้มักส่งเสริมสันติภาพกับชาวปาเลสไตน์ แต่สันติภาพดูเหมือนจะอยู่ไกลมากวันที่7 ตุลาคมทำให้ฉันเชื่อว่าวันนี้ฉันไม่เชื่อในมัน มันไร้สาระมันเหมือนกับการใส่น้ำมันในน้ำมันผสมกันไม่ได้ ใช่ไหม1 ปีหลังจากวันที่7 ตุลาคมประเทศทั้งหมดถูกกลืนกินด้วยสงคราม รอบฉนวนกาซาบางคนถึงกับดูจากยอดเขาที่อยู่ใกล้เคียงและทุกคนจำตัวประกันที่ยังถูกจับอยู่ในเขตนั้น มี101 คนยังอยู่ในมือของฮามาส ที่ลาวอนในอิสราเอลตอนเหนือแม่คนหนึ่งกำลังรอคอยการกลับมาของลูกชายของเธออย่างสิ้นหวัง อารอน ก่อนที่เขาจะจากไปเขาเล่นเปียโนดังนั้นเขาทิ้งเปียโนไว้เปิดฉันทิ้งมันไว้เปิดจนกว่าเขาจะกลับมา เพื่อให้เขารู้ว่าเรากำลังรอให้เขาเล่นอีกครั้ง วันที่ 7 ตุลาคมอารอนลูกชายของอีดิธและคอบีกำลังเฉลิมฉลองที่งานเทศกาล Tribe of No 1 กิโลเมตรจากกาซาพร้อมกับเยาวชน 3,500 คน เมื่อการโจมตีเริ่มต้นอารอนหลบภัยกับเพื่อนบางคนในที่หลบภัยจรวด พวกเขาอยู่ในที่หลบภัยระเบิดคุณรู้ไหม ถ่ายรูปตัวเองและคุยกันคุณเห็นไหมมีเยอะเมื่อพวกเขาพบว่าลูกชายถูกจับอยู่ในศูนย์กลางของการโจมตี พวกเขาสามารถติดต่อเขาได้ นี่คือการสื่อสารครั้งสุดท้ายของเรากับอารอนในวันเสาร์นั้นไม่กี่นาทีต่อมา นักรบฮามาสโจมตีที่หลบภัยทำไมเขาทำอย่างนั้นเขาขว้างระเบิดมือ คุณเห็นไหมผู้ก่อการร้ายฆ่าผู้เข้าร่วมงานเทศกาล5 คนและลักพาตัว4 คนหนึ่งในนั้นคืออารอน เฮ้นายออกมาออกมานายออกไปจากที่นี่ ตกลงนี่คืออารอนที่ถูกจับตัวไป และดูว่าพวกเขาพาเขาไปยังไง ดูสิพวกเขาจับเขาขึ้นรถบรรทุก และพวกเขาตีเขาเพื่อให้เขาเข้าไปข้างใน เขาไม่ใช่ศัตรูเขาเป็นพลเรือนที่ไร้เดียงสาที่ไปงานปาร์ตี้และถูกจับจากดินแดนอิสราเอล เขาไม่ได้อยู่ในกองทัพไม่ได้ต่อสู้กับใครไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายคุณรู้ไหม และเขาถูกลักพาตัวเพียงเพราะเป็นยิว1 ปีต่อมาอีดิทและคอบียังไม่มีข่าวของลูก ตามแหล่งข่าวของหน่วยสืบราชการลับอิสราเอลตัวประกัน101 คนมีเพียงครึ่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับอารอนได้ฉันไม่สามารถควบคุม คุณรู้ไหมว่าเขากำลังกินอะไรหรือเปล่าถ้าพวกเขาทำร้ายเขา แม้แต่ตอนนี้ถ้าเขาได้เห็นแสงแดดคุณรู้ไหมในช่วง9 เดือนครึ่งที่ผ่านมาฉันไม่สามารถควบคุมสิ่งนี้ได้ อีดิทและคอบีเชื่อมั่นว่าการหยุดยิงในกาซาคือหนทางเดียวในการรับประกันการปล่อยตัวลูกชายของพวกเขา อารอนไม่ใช่แค่ลูกของฉันเขาไม่ใช่แค่ลูกชายของฉันเขาคือลูกของทุกคน เพราะความหมายของการที่เขากลับมาคือความหมายว่าเราในฐานะชาติในฐานะประเทศ เราทุกคนอยู่เพื่อกันและกันนี่คือเวลาที่ดีที่สุดในการปล่อยตัวประกัน สงครามคุณรู้ไหมทุกสิ่งที่พวกเขาทำในกาซาตอนนี้มันจบแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้วเราควรหยุดมัน การโจมตีของฮามาสทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในอิสราเอลตั้งแต่นั้นมาชาวอิสราเอลจำนวนมากไม่รู้สึกปลอดภัยอีกต่อไป ด้วยความเชื่อว่าการโจมตีอาจเกิดขึ้นอีกพวกเขาเริ่มหันไปหาอาวุธปืนความกลัวนี้ถูกกระตุ้นโดยสมาชิกของรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติอิตามาเบนกวีซึ่งมาจากกลุ่มขวาจัดศาสนา อิตามาเบนกวีทำให้วาทกรรมสุดโต่งเป็นเครื่องหมายการค้าของเขา ในระหว่างการจลาจลในเยรูซาเล็มในเดือนตุลาคม 2022 ด้วยปืนพกในมือเขาเรียกร้องให้ยิงชาวปาเลสไตน์ที่ขว้างก้อนหิน เบนจามินเนทันยาฮูแต่งตั้งเขาเป็นรัฐมนตรี2 เดือนต่อมาตั้งแต่นั้นมา เขาให้ความสำคัญกับการขยายการครอบครองปืนสำหรับชาวอิสราเอล เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากการก่อการร้ายของฮามาสอิตามาเบนกวีถูกถ่ายภาพขณะแจกปืนไรเฟิลจู่โจมให้กับชาวอิสราเอล ในเดือนพฤศจิกายน 2023 เขาผ่อนคลายกฎสำหรับการได้มาซึ่งอาวุธปืนอย่างมากและในเวลาเพียง 4 เดือนรัฐมนตรีประกาศด้วยความภาคภูมิใจ ว่าได้ออกใบอนุญาต 100,000 ใบ ที่เฮอร์ซิยาทางเหนือของเทลอาวีฟชาวอิสราเอลมาที่สนามยิงปืนแห่งนี้เพื่อเรียนรู้วิธีใช้อาวุธของพวกเขา อย่าจ้องที่หัวจ้องที่หัวใจหัวใจอยู่ต่ำกว่าเมื่อคุณจ้องหัวจะไม่ลงใช่ดังนั้นทุกอย่างนี้อยู่ใกล้และทั้งหมดนี้ด้วยท่าทีเดียวกัน เพอร์รี่และเพื่อนของเธอโอดิเลียได้รับประโยชน์จากการผ่อนคลายกฎเหล่านี้ พวกเขาเพิ่งได้รับสิทธิ์ในการพกอาวุธ แต่นี่เป็นเพียงครั้งที่3ของเพอร์รี่ในการฝึกยิง เธอต้องการติดอาวุธเพราะญาติ3คนของเธอถูกฆ่าในวันที่7ตุลาคม และนี่คือดอกไม้ที่ถูกตัด นั่นคือทุกคนที่ถูกฆ่าตายรอบตัวฉันและเพื่อนที่ฉันรู้จัก ดังนั้นตั้งแต่ฉันอาศัยอยู่ในคิบบุตฉันเก็บของบางอย่าง เศษจรวดที่ตกลงมาใกล้ๆอมิตไม่เชื่อในสันติภาพอีกต่อไปเพราะในวันที่7ตุลาคมผู้ก่อการร้ายประมาณ100คนพยายามบุกคิบบุตของเธอ วันนั้นครอบครัวของเธอรอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายที่สุดผู้ก่อการร้ายถูกหยุดที่ทางเข้า ตั้งแต่นั้นมาเพอร์รี่และชัยนอนหลับพร้อมกับอาวุธที่พร้อมใช้งาน ปืนอยู่ตรงนั้นไม่นี่อยู่ในนั้นแล้ว ตรงนั้น มีความเงียบอมิตรและครอบครัวของเธอโกรธนายกรัฐมนตรีของพวกเขาที่ล้มเหลวในการปกป้องพวกเขาในวันที่ 7 ตุลาคม จากการสำรวจเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาชาวอิสราเอล 72% ต้องการให้เขาลาออก เบนจามิน เนทันยาฮูอยู่ในอำนาจมา 16 ปี แต่กำลังเผชิญกับการต่อต้านที่เพิ่มขึ้น เขาถูกดำเนินคดีในข้อหาละเมิดความไว้วางใจการฉ้อโกงและคอร์รัปชันใน 3 คดี อย่างไรก็ตามนักการเมืองวัย 74 ปี สามารถอยู่ในอำนาจได้ด้วยพันธมิตรที่เขาสร้างกับกลุ่มขวาจัด โดยเฉพาะกลุ่มศาสนายูดายหัวรุนแรง ซึ่งเป็นขบวนการอุดมการณ์หัวรุนแรง 7 ใน 29 รัฐมนตรีของเขามาจากขบวนการนี้รวมถึงอิตามาเบนกวี รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติและบิวเซเลล สโมทริตรัฐมนตรีคลัง สำหรับพวกเขาเขตแดนของประเทศควรสอดคล้องกับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงดินแดนปาเลสไตน์ทั้งหมด ในเดือนมกราคม 2024 บิวเซเลล สโมทริตเข้าร่วมการชุมนุมเพื่อการตั้งถิ่นฐานใหม่ในกาซา ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมรัฐมนตรีคลังได้เพิ่มนโยบายการตั้งถิ่นฐานของเขาในดินแดนปาเลสไตน์ที่สำคัญอีกแห่ง เวสต์แบงก์ ภูมิภาคนี้อยู่ภายใต้การยึดครองทางทหารของรัฐยิวตั้งแต่ปี 1967 หลังจากชัยชนะเหนือจอร์แดนในสงคราม 6 วัน วันที่ 6 มิถุนายนตอนเที่ยงการยึดครองที่ควรจะเป็นเพียงชั่วคราว ในปี 1993 ข้อตกลงออสโลซึ่งลงนามโดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยิซัก ราบินและผู้นำหน่วยงานปาเลสไตน์ยัสเซอร์ อาราฟัต กำหนดการถอนตัวของอิสราเอลจากเวสต์แบงก์อย่างค่อยเป็นค่อยไปและการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ในที่สุด ในระหว่างนั้นพวกเขาแบ่งเวสต์แบงก์ออกเป็นหลายพื้นที่พื้นที่ A 2 สัปดาห์ต่อมาริมถนนของหมู่บ้านยังเต็มไปด้วยยานพาหนะที่ถูกเผาและผู้อยู่อาศัยทุกคนได้รับบาดแผลทางใจ คนเลี้ยงแกะคนนี้สูญเสียแกะ50 ตัวในการโจมตี เราจะขังลูกๆของพวกเขาไว้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฉันจะเผาสัตว์ถูกเผาที่นี่ แกะในทุกประเทศทั่วโลกอนุญาตให้เผาแกะและแกะได้หรือ ทั้งหมดคุณจะขังพวกเขาไว้โดยไม่มีกุญแจพระเจ้าจะเปิดประตูให้คุณ ผู้ตั้งถิ่นฐานเผาบ้านของเขาหนึ่งหลังจนหมด มาที่นี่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 ทำไมพวกเขาเผาลูกๆของฉัน ทำไมพวกเขาเผาลูกๆของฉันทำไมพวกเขาเผาลูกๆของฉันพวกเขาทำอะไร พวกเขาเผาหน้าจอสีแดงพวกเขาเผาบางอย่างพวกเขาขโมยเฮลิคอปเตอร์ พวกเขาขโมยเครื่องบินพวกเขาขโมยรถบัส แต่ในระหว่างการบุกผู้ตั้งถิ่นฐานไม่ได้โจมตีแค่บ้านเรือนพวกเขายังฆ่าชายหนุ่ม จิฮัดหน้าบ้านของเขา มีโปสเตอร์ขนาดใหญ่ถูกแขวนเพื่อไว้อาลัยให้เขาและในอพาร์ตเมนต์ของเขา นี่คือห้องของจิฮัดมันเหมือนความฝัน ไม่มีใครเคยหลับในนั้นขอให้ใครสักคนจำมันได้ จิฮัดอายุ 25 ปีและควรจะแต่งงานในอีก 3 เดือน ในวันของการโจมตีจิฮัดและเพื่อนๆของเขาพยายามขัดขวางผู้โจมตี เมื่อพวกเขาขว้างก้อนหินใส่ผู้ตั้งถิ่นฐานเขาถูกยิงที่ศีรษะ คุณทำอะไรกับสิ่งนี้ไม่ได้นี่คือศัตรูคุณแยกมันออกจากที่ตั้งถิ่นฐานไม่ได้ เราจะทำอะไรได้เราโดดเดี่ยวคุณทำอะไรกับที่ตั้งถิ่นฐานไม่ได้คุณมีอาวุธและอาวุธ พวกเขาทำลายคุณได้อย่างไรก็ตามในอิสราเอลผู้คนเริ่มวิจารณ์ความรุนแรงของผู้ตั้งถิ่นฐานหัวรุนแรงเหล่านี้มากขึ้น หนึ่งในคู่ต่อสู้ที่แข็งกร้าวที่สุดของพวกเขามีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างไม่คาดคิดเขาคือแรบไบ ริก แอชแมนอายุ 65 ปีเกิดในสหรัฐอเมริกาเขาต่อสู้กับความรุนแรงของผู้ตั้งถิ่นฐานในเวสต์แบงก์มา 20 ปี การต่อสู้ที่เกือบทำให้เขาต้องเสียชีวิตเมื่อในปี 2015 ผู้ตั้งถิ่นฐานที่สวมหน้ากากโจมตีเขาด้วยมีด เมื่อเร็วๆนี้เขาถูกตีด้วยไม้ขณะที่ไปกับชาวปาเลสไตน์ในช่วงเก็บเกี่ยวมะกอก ฉันถูกเกลียดเป็นพิเศษเป็นที่รู้จักและถูกเกลียดโดยผู้ตั้งถิ่นฐาน เช้านี้อาริกถูกเรียกตัวไปที่หมู่บ้านมุขมาต20 กิโลเมตรจากเยรูซาเล็ม พื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของหน่วยงานปาเลสไตน์ป้ายเตือนชาวอิสราเอลไม่ให้เข้าไป ดังนั้นก่อนเข้าไปอาริกใช้ความระมัดระวังเล็กน้อยฉันต้องถอดหมวกยิวเมื่อผ่านหมู่บ้าน สำหรับพวกเขามันเป็นสัญลักษณ์ของผู้ตั้งถิ่นฐานที่เป็นนักรบและรุนแรง หมู่บ้านถูกล้อมรอบด้วยที่ตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลและผู้อยู่อาศัย 2,000 คนมองเห็นดินแดนของพวกเขาถูกกัดเซาะไปทีละน้อย อาริกเก็บไว้มุตฟาอายุ 36 ปีอาศัยอยู่ที่นี่มาโดยตลอด เขาเลี้ยงแกะและแพะประมาณ 100 ตัวแต่ต้องขังไว้ในคอกนี้ เขากลัวสัตว์ของเขาเพราะเพียงไม่กี่ร้อยเมตรบนเนินเขาผู้ตั้งถิ่นฐานตั้งที่ตั้งถิ่นฐาน มุตฟาเพิ่งถูกขโมยแกะ 20 ตัวนี่คือที่ที่แกะอยู่จากที่นี่ผู้ตั้งถิ่นฐานมาและเอาพวกมันไป ผู้ตั้งถิ่นฐานมาที่ถนนพวกเขาขนแกะขึ้นรถและพาไปพร้อมกับแกะ สวัสดีคุณสบายดีไหมสำหรับอาริก แรบใบชาวอิสราเอลรัฐบาลกำลังกระตุ้นความรู้สึกถึงการไม่ต้องรับโทษของผู้ตั้งถิ่นฐานความมุ่งมั่นของรัฐบาลนี้ด้วย บิดสั้นสโมทริตและเบนกวีจากทำทุกอย่างที่พวกเขาสามารถเพื่อก้าวไปข้างหน้า คุณรู้ไหมตอนนี้ด้วยความเร็วปานสายฟ้าการปลดครองและขับไล่ชาวปาเลสไตน์และการขยายขอบเขตการควบคุมของผู้ตั้งถิ่นฐาน การขยายขอบเขตการควบคุมนั้นตอนนี้มันเกินควบคุมแล้ว การข่มขู่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพียง10 นาทีหลังจากที่เราเริ่มสัมภาษณ์หมู่บ้านฉันคิดว่า แต่ไม่เคยมีรัฐบาลฟิจิ รถที่มีผู้ตั้งถิ่นฐานอยู่ข้างในเข้ามาใกล้บ้าน นี่คือรถที่เรารู้จักและถ้าเขาแค่ขับผ่านนั่นคือปัญหาน้อยที่สุด ถ้าเขาพยายามหยุดนั่นจะเป็นเรื่องราวอื่นอริกถ่ายรูปพวกเขาเพื่อเก็บหลักฐานกลยุทธ์การข่มขู่ของพวกเขา เขาหยุดหรือเปล่า เขากำลังผ่านไปหรือเปล่า ครั้งนี้ผู้ตั้งถิ่นฐานไม่ได้หยุด อย่างไรก็ตามในวันที่ 30 มีนาคมการบุกของพวกเขากลายเป็นการนองเลือดวันนั้น ผู้รุนแรงประมาณ 30 คนเข้ามาในหมู่บ้านบางคนติดอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมและบางคนสวมหน้ากาก บางคนถึงกับสวมเครื่องแบบทหาร แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ว่าพวกเขาเป็นทหารจริงหรือไม่ เมื่อชาวปาเลสไตน์พยายามแทรกแซงพวกเขาถูกจ่อปืนยิงกระสุนขึ้นไปในอากาศ ในระหว่างการบุกนี้ผู้ตั้งถิ่นฐานทำร้ายชาวปาเลสไตน์2 คน 5 เดือนต่อมาซัมฮานอบูอาลียังคงฟื้นตัวจากบาดแผลของเขา ฉันถูกยิงที่มือ ที่มือใช่ที่มือของฉันถูกตัดครึ่ง แล้วฉันถูกยิง4 ส่วน 10 ส่วน พวกเขายิงฉันที่ศีรษะด้วยแท่งเหล็ก ไม่มีผู้ตั้งถิ่นฐานคนใดถูกจับหรือแม้แต่ถูกสอบสวนโดยตำรวจหรือกองทัพอิสราเอลหลังจากการโจมตีนี้ และค่ายที่ผิดกฎหมายยังคงคุกคามหมู่บ้านต่อไป แทนที่จะประณามการโจมตีอย่างเด็ดขาดด้วยการยุยงของรัฐมนตรีหัวรุนแรงรัฐบาลอิสราเอลได้ทำให้ที่ตั้งถิ่นฐานบางแห่งที่จัดตั้งโดยผู้ตั้งถิ่นฐานเหล่านี้ถูกต้องตามกฎหมาย ในปี 2024 ตามข้อมูลของ NGO Peace Now ที่ตั้งถิ่นฐาน 63 แห่งได้รับการยอมรับจากรัฐบาล ในเดือนมิถุนายน 2024 บีซาเลล สโมทริชรัฐมนตรีคลังยึดที่ดินปาเลสไตน์กว่า 1,200 เฮกตาร์ ส่วนใหญ่ในหุบเขาจอร์แดนนี่คือการผนวกที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปี นโยบายการตั้งถิ่นฐานที่บางครั้งรู้สึกว่าไม่สามารถย้อนกลับได้ ห่างจากที่ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอล 500,000 คนที่อาศัยอยู่ในเวสต์แบงก์ขณะนี้อยู่ในที่ตั้งถิ่นฐานที่เหมือนเมือง เช่นอาเรียลหนึ่งในที่ตั้งถิ่นฐานที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ใจกลางดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง ใช้เวลาเพียง 45 นาทีในการเดินทางจากเทลอาวีฟด้วยทางหลวงที่สร้างขึ้นโดยรัฐบาล ที่นี่ไม่มีด่านตรวจหรือพรมแดนทุกอย่างถูกออกแบบมาให้รู้สึกว่าไม่ได้ออกจากอิสราเอล เมื่ออาเรียลก่อตั้งในปี 1978 มีผู้ตั้งถิ่นฐานเพียง 40 คน แต่มันขยายตัวอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะผิดกฎหมายอย่างสมบูรณ์ตามกฎหมายระหว่างประเทศ วันนี้มันเหมือนกับย่านที่อยู่อาศัยที่ร่ำรวยด้วยย่านที่อยู่อาศัยและสระว่ายน้ำสาธารณะ เป็นที่อยู่อาศัยของ 25,000 คนจากทั่วโลก นาเดียมาจากยูเครนเธอย้ายมาที่นี่เมื่อ 7 ปีก่อนกับลูกชายของเธอทิม ในอิสราเอลเรามีเรื่องตลกมากมายเกี่ยวกับต้นคริสต์มาสและชุมชนยิวที่พูดภาษารัสเซีย เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรเฉลิมฉลองในอิสราเอล ดังนั้นเรายังคงมีภาพจากประเทศของสหภาพโซเวียตเดิม แต่นาเดียไม่เห็นตัวเองเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานเธอรู้สึกเหมือนอาศัยอยู่ในเมืองเหมือนเมืองอื่นๆ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในเมืองฉันหมายถึงคุณอาศัยอยู่ในเมืองคุณมีทุกอย่าง ที่จำเป็นสำหรับชีวิตของคุณนาเดียไม่ได้ย้ายมาที่อาเรียลด้วยเหตุผลทางการเมืองหรือศาสนา เช่นเดียวกับเธอ 85% ของผู้อยู่อาศัยในที่ตั้งถิ่นฐานนี้เป็นฆราวาสเราไม่ใช่คนเคร่งศาสนา แต่เราก็เฉลิมฉลองวันหยุดและสำหรับเรามันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเปซาก การเฉลิมฉลองปีใหม่ฉันหมายถึงโรชฮาชานาเป็นวันหยุดที่สำคัญมากและเรามีครอบครัวรอบโต๊ะ ดังนั้นสำหรับเรามันสำคัญมากที่จะถ่ายทอดความรู้นี้ให้ลูกชายของฉันและสร้างตัวตนของเขา นาเดียเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพราะอาเรียลมีลักษณะเฉพาะในหมู่ที่ตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลคือมหาวิทยาลัย เปิดครั้งแรกในปี 2012 วิทยาเขตนี้ต้อนรับนักศึกษา 16,000 คนนักศึกษาเกือบเหมือนคนอื่นๆ โดยมีการเพิ่มปืนไรเฟิลจู่โจมเราเคยเห็นของแบบนี้ในหมู่นักศึกษา ในห้องสมุดคุณพบนักศึกษาจากทุกพื้นเพทั้งเคร่งศาสนาและไม่เคร่งศาสนานาเดียเพิ่งได้รับปริญญาจากภาควิชาศาสนาและวัฒนธรรม ปริญญาเอกของเธอในด้านการศึกษายูดายและเริ่มสอน ที่นี่คืออันที่ฉันชอบและมันคือโซเวียตจุยชอลีอเพราะมันคือสาขาการวิจัยของฉัน อย่างไรก็ตามการศึกษาที่อาเรียลไม่ได้รับการยอมรับทุกที่เนื่องจากที่ตั้งอยู่ในเวสต์แบงก์ หลายประเทศปฏิเสธที่จะเป็นพันธมิตรกับมหาวิทยาลัยฮันนาดูแลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ตัวอย่างเช่นเราไม่สามารถสมัครขอรับทุนยุโรปต่างๆได้ นั่นเป็นปัญหาเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม Erasmus และถึงแม้มหาวิทยาลัยจะภูมิใจที่ต้อนรับนักศึกษาจากทั่วโลก ประชากรหนึ่งกลุ่มไม่ได้มีตัวแทนที่นี่ชาวปาเลสไตน์จากเวสต์แบงก์เรามี 10% ของนักศึกษาจากชุมชนอาหรับขนาดใหญ่ในอิสราเอลพวกเขาเป็นพลเมืองอิสราเอลน่าเสียดาย เราไม่มีนักศึกษาปาเลสไตน์แต่อีกครั้งนั่นเพราะพวกเขาไม่สมัคร จริงๆแล้วเรามีนักศึกษาคนหนึ่งที่สมัครฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ที่ได้รับการยอมรับตามสถานะการศึกษาของเขา ถึงกระนั้นรัฐบาลต้องการทำให้อาเรียลเป็นตัวอย่างสำหรับนโยบายการตั้งถิ่นฐาน ในปี 2017 ระหว่างการเปิดโรงเรียนแพทย์ของมหาวิทยาลัยเบนจามินเนทันยาฮูเน้นย้ำประเด็นนี้อย่างหนัก เราสร้างย่านและบ้านในอาเรียลเราสร้างอาเรียล และอาเรียลจะเป็นส่วนหนึ่งของรัฐอิสราเอลเสมอ เพื่อบังคับใช้แนวคิดนี้รัฐบาลยังคงอนุญาตให้มีการก่อสร้างบ้านใหม่ ที่ศาลาว่าการเมืองอาเรียลชิราคาตรับผิดชอบในการพัฒนาที่ตั้งถิ่นฐาน เจ้าหน้าที่แทบไม่มีเวลาพักมีย่านใหม่ที่กำลังจะเชื่อมต่อ กับพื้นที่นี้ดังนั้นอาเรียลจะใหญ่กว่าปัจจุบันมาก ทางใต้ของเมืองย่านใหม่กำลังก่อตัวขึ้นเตรียมต้อนรับผู้อยู่อาศัยใหม่ 5,000 คน เป้าหมายใหญ่ของเราคือให้อาเรียลสามารถมีผู้อยู่อาศัยถึง 100,000 คน แน่นอนย่านนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเราต้องตามมันไปคุณเห็นได้ว่าใครที่อยู่นี่ มันดีมากคุณเห็นตึกไม่สูงมาก การประณามที่ตั้งถิ่นฐานซ้ำๆโดยชุมชนระหว่างประเทศดูเหมือนจะไม่สามารถยับยั้งความทะเยอทะยานของเมืองได้ ฉันคิดว่านี่คือที่ดินของเรามานานหลายพันปี และถ้าใครต้องการฉันจะแนะนำให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สักหน่อย ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าประชาชนปาเลสไตน์เมื่อ 3,000 ปีก่อน นี่คือรัฐอิสราเอลนี่คือดินแดนยิว ดังนั้นใช่ไม่มีทางอื่น เพื่อดึงดูดผู้อยู่อาศัยใหม่ชิราคาตั้งเป้าที่จะทำให้อาเรียลน่าสนใจยิ่งขึ้นนอกที่ตั้งถิ่นฐาน พื้นที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่กำลังก่อสร้าง ผมชื่ออลันรอยเป็นผู้อำนวยการของไซต์นี้ ซึ่งคาดว่าจะมีโรงงานประมาณ10แห่งภายใน1ปี ยูเดียและซามาเรียเป็นชื่อในคัมภีร์สำหรับเวสต์แบงค์ที่ใช้โดยผู้ตั้งถิ่นฐาน ในท้ายที่สุดสิ่งเดียวที่อาเรียขาดคือแรงงานที่นี่3 ใน 4ของคนงานในสถานที่ก่อสร้างไม่ใช่ชาวอิสราเอลแต่เป็นชาวปาเลสไตน์ ตลอดทั้งวันพวกเขาทำงานภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของยามรักษาความปลอดภัย เราทำงานเสร็จทำทุกอย่างตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ชาวปาเลสไตน์ที่ทำงานในที่ตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลถูกห้ามออกจากสถานที่ทำงาน และมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเราที่จะพูดคุยกับพวกเขาพวกเขาควรมาทำงาน พวกเขาทำงานที่ไซต์แต่พวกเขาไม่ออกไปไม่เดินทาง ไม่มาที่นี่ขอบคุณรักษาตัวด้วย น้ำร่มเงามันสำคัญแต่ในอิสราเอลผู้คนกำลังพูดต่อต้านนโยบายการตั้งถิ่นฐานที่กล้าได้กล้าเสียนี้ โดยเฉพาะหวังที่จะเป็นตัวแทนทางเลือกให้กับเบนจามินเนทันยาฮูที่อายุ 62 ปี ยาอีโกลานเป็นผู้นำของฝ่ายซ้ายอิสราเอลอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่นักการเมืองธรรมดา เขาเป็นนายพลเกษียณในวันที่ 7 ตุลาคมยาอีโกลานกลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติ วันนั้นทันทีที่สัญญาณเตือนจรวดดังขึ้นเขาตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังจุดที่ถูกโจมตี ฉันหยิบปืนไรเฟิลและอุปกรณ์นักรบอื่นๆและฉันไปที่ใต้ทันที เมื่อมาถึงยาอีได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวของเขาเธอแจ้งเขาว่ากลุ่มเยาวชนกำลังหลบหนีจากงานเทศกาลดนตรี ยาอีจึงไปช่วยเหลือพวกเขาทันทีฉันถามเธอว่าส่งตำแหน่งมาให้ฉัน ฉันรู้จักพื้นที่ดีมากฉันคิดว่าการขับรถเข้าไปในทุ่งจะปลอดภัยกว่าบนถนนหลัก และนั่นคือสิ่งที่ฉันทำและฉันสามารถหาพวกเขาและพาพวกเขาออกจากเขตต่อสู้ และจากนั้นฉันได้รับโทรศัพท์อีกครั้งและอีกครั้งรวมทั้งหมดเขาทำ3 รอบไปกลับ เข้าใกล้การต่อสู้มากขึ้นเรื่อยๆและช่วยชีวิตผู้เข้าร่วมงานเทศกาล6 คน1 ปีต่อมาสถานที่ที่เกิดการโจมตีกลายเป็นสถานที่รำลึก ไม่กี่ร้อยเมตรจากงานเทศกาลรถยนต์ของเหยื่อถูกกองรวมกันเต็มไปด้วยรอยกระสุนหรือถูกเผาจนหมด เมื่อคุณยืนอยู่ที่นี่และเห็นคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวคุณ คุณสามารถรู้สึกหรือคุณสามารถเข้าใจถึงขนาดของหายนะ ตลอดทั้งวันรถบัสส่งผู้มาเยือนหลายร้อยคนที่มาไว้อาลัย และตั้งแต่การกระทำอันกล้าหาญของเขานายพลเกษียณนี้ไม่ได้ถูกมองข้ามเยาวชนชาวอิสราเอลเหล่านี้เป็นสมาชิกของหน่วยที่ยาอีเป็นผู้นำเป็นเวลา3 ปี คุณมาจากไหนเท็กซัสเท็กซัสนายพลเปลี่ยนเป็นนักการเมืองอย่างรวดเร็วและวิจารณ์รัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูและพันธมิตรหัวรุนแรงของเขาอย่างเปิดเผย เราสามารถออกจากสิ่งนี้ในฐานะชาติที่แข็งแกร่งขึ้นชาติที่ดีขึ้น ชาติที่กลมกลืนขึ้นและนั่นเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับนักการเมืองฝ่ายซ้ายเบนจามินเนทันยาฮูได้ทำให้ประเทศติดอยู่ในสงครามที่ไร้ทางออกและล้มเหลวในการวางรากฐานที่จำเป็นสำหรับสันติภาพในอนาคตกับชาวปาเลสไตน์ เนทันยาฮูเพราะการพิจารณาทางการเมืองของเขาไม่ต้องการปล่อยตัวประกันเพราะเขารู้ ว่าองค์ประกอบที่รุนแรงกว่าในรัฐบาลของเขาไม่ต้องการเพราะพวกเขาต้องการปกครองฉนวนกาซา พวกเขาต้องการยึดครองฉนวนกาซาสิ่งเดียวที่เราทำได้ในฐานะทางเลือกให้กับฮามาสคือการนำรัฐซุนนีที่เป็นกลาง หน่วยงานปาเลสไตน์อาจจะเป็นองค์ประกอบอื่นๆองค์ประกอบระหว่างประเทศเพื่อทำให้ฉนวนกาซามีความมั่นคงและในเวลาเดียวกันเพื่อ สร้างทางเลือกที่แท้จริงให้กับฮามาสแม้ว่าความโกรธกำลังก่อตัวในประเทศต่อต้านเบนจามินเนทันยาฮู ความสำเร็จทางทหารล่าสุดของอิสราเอลต่อฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนโดยเฉพาะการกำจัดผู้นำฮัสซัน นัสรัลเลาะห์ ได้เพิ่มความนิยมให้กับนายกรัฐมนตรีจากการสำรวจล่าสุด หากมีการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติในวันนี้พรรคของเขาจะชนะ